อืม
ต้วยตำบักถั่วใส่พี่น้องมา เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ
ตามเลยค่ะเกษตรจะแซ่บ
อืม จะเป็นกำลังตกดินพี่น้องสวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูไอ้ทอดปลากดตำบักถั่วพี่น้องปลากดที่ ที่เราที่ผมไปตกแล้วผมไปถ่ายคลิปครับ มื้อนี้เรามาเฮ็ดเมนูทอดปลากดตำบักถั่วพี่น้อง
เมนู
เดี๋ยวเราเรามาหมักกันเลยครับให้น้องให้น้องพันธุ์หมัก บ่
เอ๊ะ
นี่แหละ
มาหมักกันเลยจ้า
ทอด ทอดปลากดตำบักถั่วพี่น้องแซ่บๆเลย
มาจ้า
อ่ามาเลยครับเนี่ย
มาปรุงเลยจ้าผงชูรสเท่าไก่ใส่เบิดเลยเลยจ้าเครื่องโล
โต ฮะห่วยห่วย
แล้วกินอย่างอื่น อืมใส่หน่อยเลยจ้า
นี่คือเน้นแต่ผงชูรสเถอะวะ
ครอบครัวนี้เน้นผงชูรส
ใช่ นัวแต่ไม่ดีต่อสุขภาพเลย น้ำตาลนิดนึงนะคะ รสดีจ้าขาดไม่ได้เลยยิ่งใส่ยิ่งนัว แต่ว่าถ้าใส่ซอสฝาเขียวน้ำแห้งสีแซ่บเลยจ้าแต่อันนี้ซอสฝาเขียวเราหมด
มันก็ไปซื้อตัวเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อกันเลย
โอเคค่ะโอเค
ซื้อหมูท่วมได้อพ่อจ๋า
ว่าเดี๋ยวพ่อจะไปสแกนนิ้วผม
อืม
เดี๋ยวสแกนนิ้วโอ
ถ้าอยากให้กลมกล่อมก็เกลือนิดนึงจ้า
้ โอเคครับ เราลองมาติดตามนะครับตอนทอดเสร็จกับตำบักถั่วมาเนี่ย
เอ้ยพ่อ ไม่ลืมมาเกาะข้าวเบิดตัวล่ะ
โอ้ยุง ยุงกลางหาผ่ากันเขียว
มาครับมาเริ่มกันเลยครับมาเนี่ย น้องพันทอด
ได้จ้าปลาเฮาเอาลงเลยน้ำมันร้อนแล้ว
หลังจากเขาหมักไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ใส่ซอสฝาเขียวเนี่ยพอ
อืม ถอยไหมนี่ถอยไหม โอ้กินออกเลยวะ หอมหวนๆเลย
หอมมากเลย
อันนี้เขาว่าทอดแน่เอ้ยซุปง่ายๆเอาไว้แต่แกงพี่น้องไว้แต่แกงใส่น้ำมันสม มันกินหลายเมนูแล้วนะมันกินดูแล้วปรากฏนะ
ข้าวไก่กับอีฟ้าดำได้จ้ะแมง
อ่าให้นี่
อ่ารอติดตามเลยครับผม
นี่ผู้บอกให้พาไปหา
อืม
นี่ผู้กิน
อืม พอดูหลายมันจะมุน โอเคลองติดตามพี่น้องเอาแบบเลี้ยงอุ้ยหุยเลย แพรรี่กินคำละ
กรอบ
ตู
โอ้
ติดตามชมเลยจ้า โอ้ยแมง
เออ
สุกหรือยังสุกหรือยัง โอ้ได้จานหนึ่งละ โอ้คนแห้งไปแต่มุนแต่ว่าโอ้ย คือสีสันโดดเด่นแต่เนี่ย
เหลืองอุ้มหุยเลย โซ่
โอ้แน่แน่แน่
โซ่
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับมาเนี่ยไปตำบักฮุ้งเขาเอ้ยตำบักทั่วเขากับทอดปลากดพี่น้องเอ้ย
อ่ะหาใคร
ของแซ่บอีสาน
ไปดีเด้
มาพี่น้องเริ่มตำบักทั่วครับมาเนี่ย โอ้เป็นตะเพียแตวซะอีกเนี่ย
โอ้โหยี่สิบเมตรแล้วนะเนี่ย
โอ้ยี่สิบแล้วมันเฮ้ยสี่สิบปุ่น
โอ้ มันก็ซ้ำตามบักพีกันแล้วจ้ะก็บ่เป็นตามบักทั่วนะ
ตึง มันจึงจวดจัด
คนใส่
อ่าเริ่มเลย อืมกินไหม นี่กันนะ เสียงพอพอเอาตักเลย เป็นยังไง
แซ่บจ้าซิมน่ะ
อืม มาพี่น้องมานะ ตำบักทั่วทอดปลากดของแสบเลยเด่น มันปลากดเดี๋ยวทอดมันก็แสบดอกพี่น้องมันเปลือง <laughs> มันบ่คือเขาแกงเขาอันนี้เนาะ เขาแกงมันจะได้หลายเพราะไอ้ปลาบักหลายเขาทอดเขาทอดมันได้หน่อยๆมันก็มันก็มันมันมันเบิดเร็วนะว่าไงมันเปลือง เปลืองกระซ้างเขาต้องมาแสบเนาะ
จ้ะ
ไป
ไปกันเลยมาเลยจ้ากินข้าวน้ำกันมาแรง
ปาดตัว น้ำลายใหญ่แล้ว มานะ มาพี่น้องมาครับมาเนี่ย
อันนี้กำลังเป็นถุง
อืมทอดปลากดกรอบกรอบ
แล้วก็ยังไม่ต้อง
อืม
อะไรแก้วนะ
ครับ มาพี่น้องมาครับ โอ้ยตัว หมกตัวทอดปลากดมาเนี่ย
มาแก้ว
เดี๋ยวขอชิมก่อน หมกตัวเป็นยังไง
แซ่บแค่แต่ละครัวประกันเลย
อืม
เอ้ย แมงคือเยอะแท้ ป้าจำเพื่อนมันสดน้ำ
ครับ มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้จ้า
มาจ้า กรอบจัง
ขากล้องกับกล้องกับไม่ขาได้ตัวนี้
อืม เข้ากันใช่ปะ
ไปซื้อกล้องเจ้าไป ไปซื้อกล้องคอยกินเขากัน
พ่อไปอีกไหมคะ
ไป
อืม
เดี๋ยวมาเลี้ยงผมจะออกไปอีกพี่น้องไปตกปรากฏที่เราเนี่ยแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำมัน น้ำมันหน่อย
พ่อจ๋านี่เด้อนี่นี่นี่เขากันเขากันจ้ะจิ้มเบิงโอ้ยแซ่บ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 
มา เสียเธอนอกกันนะ
จริงๆแล้วค่ะ
เข้ากันเลยจ้ะนี่
อืมปรากฏในทอดแซ่บดีวะ
อันแกงกับแซ่บแต่ว่าเนื้อมันหวาน
มันสดน้ำเลย หามาไหมไหมเนาะ
มีตัวมีใครบ่โอ้ยเดี๋ยวใครมันตัวนี้ อีตัวจริงไข่มันอยู่แล้ว
ทะเลคือกินตะไคร้แท้
อืม
มันมันกรอบ กรอบกรอบเลย ต้วยตำบักถั่วใส่พี่น้องมา เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ
ตามด้วยค่ะเกษตรแซ่บ
บอกเลยว่าลงตัว ไหนอยากแซ่บปะ
อืม
แซ่บ ไม่ได้เลย
ถ้าเก็บมาหน่อยใส่ปลากำทินแล้วก็เสียบ
มีเจ้าหนีอ่ะต้นน้อยๆอยู่หลังเฮือนไหม
โอ้ย มาเลยพี่ทั้งหน้าบ้านไป
มาอันนี้เก็บอยู่หลังเฮือนจ้ะ
พ่อตัด
ตัดนั่นแหละสมมติพ่อตัดแล้วมันปรุงมาไหมงามแต่
ให้ไปเก็บมาใหม่ก่อน
ลองกินแล้วลองกินแล้ว <coughs> ไประเบียบว่าอยู่เด้อตอนนี้ ให้แพ้เลยกินมั้งครับเนี่ยแพ้เลยกินไปแต่แซ่บผมว่า มันคำเข่าจนสวดออกกันปรุงแก้มนะ
อืม
ก็นี่แซ่บบนประเทศสมย้องย้องเลย หันกล้องใส่เนี่ย หนาลาเลยเสียหนาหนาเสียเลยเนี่ย
มันหันหลังให้กล้องแล้วผมก็จะ
เออ ว่ามันนั่นผมเลี้ยงลูกผู้เดียวมันเป็นพี่น้องก็อยู่น้ำกันนี่แหละทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละผู้ในแห่งย่านกล้อง
โอเคครับกล้อง
พยายามลงผักเกษตรมันให้ปรุงเนี่ยเหรอ
อันไหนเฮือนเลยอ่ะ
อืม
ลูกค้าเฮือนนี่อ๋อมันก็มีอยู่หน่อย
อืมน้ำหยดหยด
เพิ่นมาตัดอีก
เราสอนมาสุดกันเนาะ
โอ้แซ่บสมอยากอยู่
โอ้คุณแม่เลย ฝนจะตกมั้ย ถึงว่าหัวมันเหลือ
ป่ามันก็เริ่มมันเอาขี้ออกบ่เนี่ย ฮะ ก็ได้แปรป่า
ค่อย
อ๋อ ผีนึกบ่ออก
ผู้ใครใครใคร
ไข่มันดิ
เอาใครก็เอาจงไว้ตัวเอาแต่ขี้ออกมาบ่ได้บอกใครออกเลย แทนเลยก็ไปจกกินถ้าใครมันตัวโตตัวโตหลายผู้อื่นก็สิให้เขากินน้ำแหน่
กินน้ำมันอ่ะ
ได้ทีเลยแต่เนี่ย
<laughs> เนี่ยมันแสบพอกินคนนี้กินเนื้อมัน
กรอบเบิดหัวดีตัวนี้
แล้วกินหอดหัวมัน
เอาอันขี้ออกให้พ่อเนี่ย เรามีมือถือ มีแต่
โฟน
เออ บ่อยากกินได้กินบักนุนมันนะทางในมันมีบักนุน
รสน้ำมันแซ่บ อืม เปรี้ยว สะใจ
อืม น้ำตัวยังก็แข็งเลยวะ มันหมากเบ็ดบ่น
นี่มันบอก
อืม
ข้างหลังนั้น
เอากินหัวมัน
อืม
เลี้ยงมาเลี้ยงไปอีกพี่น้อง <coughs> เอาไปอีกก็จะนำมันหน่อยๆแต่มันก็พอได้กินนะครับเงี้ยเงี้ยเพิ่นดีครับเงี้ยไอ้ไม้รับนี่แหละ ไอ้เบอร์โทรก็ก็ยังคลิปที่ผมลงกันก่อนน่ะเนาะ แต่มีโตคือเรียบร้อย อันนี้มันมันอยากหลาแล้วเนาะ มันหลาแล้วป่าบ่หลายแล้ว
กลับบ้านนะบ่
ฮะ
แล้วกลับบ้านนะบ่
กลับแล้ว
ส่งเคอรี่ไง
อืมเงี้ยยังหลายอยู่เพิ่นมาให้หลายอยู่ อืม
เกษตรไปแล้ว
อืมข้าวร้อน
เฮ้ยเฮ้ยคนไหนแห้งคัก นี่เป็นแต่แซ่บให้มันใหญ่จักเถอะ คนน่ะเป้าเว้ยเนียนกลับเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย คำเขาซอยกีตาแมวนี่ เนียนตะกลับ
คนนั้นมันเพื่อแซ่บๆอย่างเงี้ย
อืม
ทำเขาแผ่นบ่ได้น้อยพอขี้ตาแมวเด้อ
อืม
ทักแล้วก็ก็นกกินกับข้าวทั่วกันเนาะ
สายาคำตาสวดตัว
กินจะแซ่บเลยวะ แก้มโป่งแก้มสวดออกคนทั้งคนทั้งจนตุยไปเลย
ข้าวกับหาเหรอ
เห็นกินเป็นแต่แซ่บเลยนะซอยจุเองครับ
มีอีกไหมจ้ะ
โอ้ยเอาเร็วกินนั่นก็เราก็เดียวเถอะ
มีดิบแม่กุ้งดิบกุ้งสด
หากินแต่น้ำดิบๆเลย
อืมแซ่บ
แต่มันสดดีๆมันก็พอกินมันไม่ค่อยสด เดี๋ยวพ่อพาไปกินอยู่เขียงแล้วเขาเอาขาไปไหม กินขาโค้งเลย
มันจะหวานไง
เขาหาตอนไหนอ่ะ
มันจะหวาน
หกทุ่ม
โอ้
เอาทุ่มเข้าไปเลย
ไปได้มาแล้ว
ทำไมต้องเข้าหกทุ่มอ่ะ ไม่ไม่ได้
หืม
ไอ้เดี๋ยวต้องหาหกทุ่ม
มันก็ช่วยสิแล้วเนาะก็ช่วยสิส่งร้านค้าแล้วเนาะก็ตีหนึ่งตีสองคนเนาะ ตีสามสิมาหอดเกียงบ้านเขา เขาขาของทุ่มเขาเขาไปเอา อยู่เกียง อืม อืม
เด็กแซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ตามรสปรากฏมัน หัวกวางแกนพันละกระดูกกวางแกนพันละ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวกันครับ มัน <coughs> มันต้องถือกล่องน้ำตลอดมันกินข้าวพอเสียบ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป